เจ็บในดวงใจคนหัวใจอ่านจงมาลานยาละซูลุลลอฮ์
ฮุไซนา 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 ฮุไซนา
คนอีมานอันคือพอมันน้ำมือใคร
ฮุไซนา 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 ฮุไซนา
ตาดวงใจในกัรบาลา บุพลาโศกาอะไร
ฮุไซนา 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 ฮุไซนา
ใบ มันต้องลงทานมันกลับมาอายแล้วพวกมันกลัวไป
ฮุไซนา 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 ฮุไซนา
ไอ้พวกอาภัพขอให้มันตกต่ำไอ้พวกระยำข้าวเซนทำไม
ฮุไซนา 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 ฮุไซนา
จะบอกลงเป็นข้าที่ว่ายิวาเจ้าศรัทธาข้าพวกเขาทำไม
ฮุไซนา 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 ฮุไซนา
รอใจแพ้มาลายเจนลงมาไอ้ลูกหลานโดนรังแก
ฮุไซนา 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 ฮุไซนา
รู้รอขอสัญญาเราศรัทธาจะยืนข้างฮุเซน
ฮุไซนา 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 ฮุไซนา
เราลงมาวันกัรบาลาผู้ศรัทธายืนข้างฮุเซน
ฮุไซนา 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 ฮุไซนา
ยาอิมาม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 ฮุเซน
ยาอิมาม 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 ยาอิมามฮุเซน
ยาชะฮีดยาชะฮีดยาชะฮีดที่การบาลา
ยาชะฮีด ยาชะฮีด ยาชะฮีดที่กัรบะลา
มุสลิมีนมุสลิมีนมุสลิมีนยาชีอายา
มุสลิมีน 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 ยาชีอายากัรบะลา
มุฮัรรอมมุฮัรรอมมุฮัรรอมโศกาอะไร อะลุนไบอะลุนไบอะลุนไบต้องทรมาน
กุลลุยม กุลลุยม กุลลุยมมินอาชูรอ กุลลุอัด กุลลุอัด กุลลุอัดดินกัรบะลา
เลือดไหลลินเลือดไหลลินเลือดไหลลินพื้นดินแดนทรายวัดหัวใจวัดหัวใจวัดหัวใจคนผู้ศรัทธา
กุลลุยม กุลลุยม กุลลุยมมินอาชูรอ กุลลุอัด กุลลุอัด กุลลูอาดินการบาลา
ยาฮุเซนยาฮุเซนยาฮุเซนพร้อมที่ใจกายยอมชีพวายยอมชีพวายยอมชีพวายมั่นใจศรัทธา
กุลูโยมกุลูโยมกุลูโยมินอาชูรอกุลูอัดกุลูอัดกุลูอัดดินการบาลา
ยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ขอรับการที่ดวงชีวีดวงชีวีดวงชีวีที่การบาลา
กุลูโยมกุลูโยมกุลูโยมินอาชูรอกุลูอัดกุลูอัดกุลูอัดดินการบาลา
ไอยาซี
อันวาดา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 โอ้มาต้องมาแล้วโอ้แม่จ้าอัปปะจำลาโอ้แม่จ้าลูกต้องไปกัดบลาปกป้องไทยให้ฮุไซนาอันวาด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 า ออกจากแล้วต้องลาแล้วโอ้แม่จ้าอัปปะจำลาโอ้แม่จ้าลูกต้องไปกัดบลา
ปกป้องไทยให้ฮุไซนา
อับบาจงจำให้ดี ชีวิตของมุไซนาลูกหลานศาสดาต้องรักษาแม่พี่ชีวีอย่ากลับมาไม่ต้องกลับมาหากชีวาของเจ้ายังมีอย่ากลับมาไม่ต้องกลับมาหากชีวาของเจ้ายังมีอันวาดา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 ต้องจากแล้วต้องลาแล้วโอ้แม่จ้าอับบาจำลา
โอ้แม่จ้าลูกต้องไปการบาลาปกป้องไทยให้ฮุไซนา
อับบาจงจำให้ดี ชีวิตของมุไซนาลูกหลานศาสดาต้องรักษาแม่พี่ชีวีโอ้ลูกหลานโอ้ลูกหลานโอ้ลูกหลานของท่านนบีโอ้ลูกหลานโอ้ลูกหลานโอ้ลูกหลานของท่านนบีอันวาดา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 ต้องจากแล้วต้องลาแล้วโอ้แม่จ้าอับบาจำลา
โอ้แม่จ้าลูกต้องไป
กัดบาลา
ปกป้องไทยให้ฮุไซนา
แม่จ้าลูกทราบดี ชีวิตในโลกโศกาไม่มีความหมายแก่ลูกยาลูกจะรักษาครอบครัวนบียาอัลลอฮ์ก็ขอสัญญาด้วยชีวานี้ข้ายอมพลียาอัลลอฮ์ก็ขอสัญญาด้วยชีวานี้ข้ายอมพลี อันวาดา อันวาดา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  ต้องจากแล้วต้องลาแล้วโอ้แม่จ้าบัดจำลาโอ้แม่จ้าลูกต้องไป กัดบาลาปกป้องไปให้ฮุไซนา ดูแลตนเองให้ดีแม่เองก็ไว้ชรา หากแม่ได้กลับมาโอ้แม่จ้าลูกจะแทนคุณจูบแทบเท้าโอ้แม่จ้าลูกต้องลาหน้าที่ลูกนี้จูบแทบเท้าโอ้แม่จ้าลูกต้องลาหน้าที่ลูกนี้ อันวาดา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 ต้องจากแล้วต้องลาแล้วโอ้แม่จ้าอับบาจำลาโอ้แม่จ้าลูกต้องไป
กัรบะลาปกป้องไฟให้ฮุไซนา
อับบาจำคำแม่ดีไม่มีวันลืมสัญญาคำคืนไม่หลับไหลปกป้องภัยให้รอบใครมาดาบแกว่งไกวคอยป้องภัยด้วยจิตใจรักพุไซนาดาบแกว่งไกวคอยป้องภัยด้วยจิตใจรักพุไซนาอันวาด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 าต้องจากแล้วต้องลาแล้วโอ้แม่จ้าอับบาจำลาโอ้แม่จ้าลูกต้องไปกัดบาลา
ปกป้องไฟให้ฮุไซนา
ทะเลทรายเงียบเหงาเหลือด
อาเซียนอัดวัดวลิซามาทุกวัน
ี วีรชนแห่งการบาลามีง่วงเหงา
อาเซียนมาทุกวันที่เจ
ขอดุอาด้วยเวลานั้นน้อยเต็มทีไม่กี่วันต้องอาสันถูกประหารพร้อมลานนบีไม่กี่วันต้องอาสันถูกประหารพร้อมลานนบีอันวาดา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 
อ่านเซียนมาทุกวันไม่ใช่ประเทศมันก็จบ ต้น ใน
อันวาดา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 
เสร็จ เราสองบทพอแค่
ต้องจากแล้วต้องลาแล้วโอ้แม่จ้าอับบาจำลา
ต้นยาวๆเลย
โอ้แม่จ้าลูกต้องไปกัดบาลา
ปกป้องไฟให้ฮุไซนา
กัดบาลาเงียบเหงาเหลือดีราตรีปกคลุมมืดมาสิ้นแรงจะขาดใจจะเอ็นกายก็เกงโยธาพวกศัตรูจ้องรอนลานมุ่งประหารชีพผู้ไซนาพวกศัตรูจ้องรอนลานมุ่งประหารลบทิ้ง อันวาดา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  อันวาดาต้องจากแล้วต้องลาแล้วโอ้แม่จ้าอับบาจำลาโอ้แม่จ้าลูกต้องไป
กัดบลาปกป้องไฟให้ฮุไซนา
เด็กๆส่งเสียงระงมสุดผมก็หายหรือขนา อับบาต้องฝ่าฟันจะอาสันต้องมีน้ำมาดาบศัตรูก่อแกว่งรอมุ่งตัดคอน้องฮุไซนาดาบศัตรูก่อแกว่งรอมุ่งตัดคอน้องฮุไซนาอันวาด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 าต้องจากแล้วต้องลาแล้วโอ้แม่จ้าอับบาจำลาโอ้แม่จ้าลูกต้องไปกัดบาลาปกป้องไฟให้ฮุไซนา มุสลิมจงจำให้ดี วีรชนแห่งกัดบาลา อับบาจึงราชสีคือบุตรอาลีผู้พีกายาเผ่าฝ่าฟันพวกกระทำมุ่งสนามรบพีชีวาเผ่าฝ่าฟันพวกอาธรรมมุ่งสนามรบพีชีวาอันวาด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 าต้องจากแล้วต้องลาแล้วโอ้แม่จ้าอับบาจำลาโอ้แม่จ้าลูกต้องไปกัดบาลาปกป้องไฟไงฮุไซนา